ตอนนี้ก็ฝึกมือคีย์บอร์ดน้องใหม่หนึ่งคนนะครับ ไม่เคยเล่นเมโลเดียนมาก่อนนะครับ แต่ว่าครูหมูเห็นความบ้าคลั่งในตัวเขานะ ก็เลยจับมาฝึกคีย์บอร์ดนะ เราได้เด็กแฝดมานะครับ เด็กแฝดนี่ แค่มองข้างหลังก็เหมือนกันแล้ว ข้างหน้าจะขนาดไหนนะ หนูชื่ออะไรลูก เอาชื่อเล่น เมนี่กับใคร เมนี่กับมินนี่เนาะ ได้ถึงไหนแล้ว โชว์หน่อย โชว์หน่อย เหมือนห่านกัดกับเป็ดอะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เอาไฟส่อง <laughs> ตอนนี้ในห้องมันมืดนะครับ ในห้องมันมืดลงเพราะว่าเราห้องทำห้องสีดำความสว่างความสะท้อนแสงก็เลยไม่มีนะมีแผนว่าจะเพิ่มไฟอยู่แต่ว่ายังไม่ว่างนะครับนะเดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆ แต่งไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ฝึกมือคีย์บอร์ดน้องใหม่หนึ่งคนนะครับ นี่น้องเฟสครับผมน้องเฟสปกติเฟสนี่ก็เป่าคลาริเนตนะครับเฟสนี่ไม่เคยเล่นเมโลเดียนมาก่อนเลย ใช่ไหมเฟสไม่เคยเล่นเมโลเดียนมาก่อนนะครับ แต่ว่าครูหมูเห็นความบ้าคลั่งในตัวเขานะ <laughs> นะครูหมูเห็นความบ้าคลั่งในตัวเฟสนะครับ ก็เลยจับมาฝึกคีย์บอร์ดนะนะเพราะว่าเวลาที่ฝึกไอ้คลาริเนตก็ฝึกแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนกันนะครับ ต้องได้ต้องได้อะไรประมาณนี้นี่คือสเปคในฝันเลยนะครับเวลาที่เราหาเด็กสักคนหนึ่งตอนนี้ตัวเริ่มบิด <laughs> จริงๆแล้วครูหมูฝึกพื้นฐานให้กับเฟสมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไล่สเกลคอร์ด C นะครับไล่คอร์ด C นะแล้วก็วันนี้ก็เป็นไล่ไล่ไล่คีย์คีย์ C ให้นะครับไล่คีย์ C ก็มีคอร์ดพื้นฐานนะครับ C A minor D minor แล้วก็ G นะวนอย่างเงี้ย C A minor D minor แล้วก็ G วนอย่างเงี้ยให้มันได้ก่อนนะครับอย่างนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนี่ก็พอที่จะจำได้แหละ ถ้าคนไม่เคยเล่นคีย์บอร์ดไม่เคยเล่นเมโลเดียนมาก่อนจะงงๆนะครับ งงๆนิ้วนิดนึงนะว่าไอ้โน้ตไหนมันอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าคนทั่วไปมองเห็นคีย์บอร์ดก็เป็นขาวดำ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 งงมันจะงงใช่ไหมงงไปหมดเลยนะนะต้องคนที่เคยเล่นเคยฝึกมาก่อนนะครับดูอะไรวะไม่เห็นมีอะไรดูเลย โอ้โหเมื่อกี้ครูก็มองอยู่มันจดอะไรไว้ว่านี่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 ต้องเพ่งจริงๆถึงจะเห็นนะครับ โดลาเลซอนเออถูกต้องโดลาเลซอน
อ่ามั่วแล้ว
นิ้วเดียวเลยเหรอ นิ้วเดียวเลยเหรอ กลางไว้ เริ่มจากนี้โดลาเลซอนอยู่ใกล้ๆกัน โดลาเลซอนแบบนี้ ใช้หลายๆนิ้วกลางนิ้วรอไว้เลย โดอยู่นี่โดเอาโดตัวนี้ โดตัวนี้โด แต่กดค้างไว้โด กดค้างไว้ก่อน จนกว่าจะเปลี่ยนคอร์ด ตึง แล้วก็นิ้วอื่นก็ไปลา
ลา เล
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 นิ้วอื่นเอานิ้วอื่นอย่าเอานิ้วเดิม ฝึกใช้หลายๆนิ้วเล
โซ ลาซี
ตึน ก็อาศัยอาศัยลูกบ้านะครับสำหรับเฟสนี่อาศัยลูกบ้า <laughs> ลูกบ้าแล้วก็มีเซนส์ประกอบนิดหน่อยนะครับ ถ้าถ้าจะหวังว่าเซนส์ดีเหมือนพวกพี่แอมเหมือนพวกพี่ๆเขานี่ก็ก็คงจะยากนะเด็กรุ่นรุ่นใหม่นะผมยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับก็อาศัยเอาคนขยันขยันเนาะมาฝึกเอ้ยได้ถึงไหนแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สวยละ
ไม่สวยดิโชว์หน่อยโชว์หน่อย
คุณเอาโน้ตให้เราหน่อย
ต้องใช้โน้ตด้วยเหรอวะยินดี
ใช่
โอ้โห
ยินจะมาโอ้
ดูหนีไปแล้ว มีแต่อ่อนๆเออปีนี้เราได้เราได้เด็กแฝดมานะครับเด็กแฝดนี่แค่มองข้างหลังก็เหมือนกันแล้ว เออข้างหน้าจะขนาดไหนนะ
เดี๋ยว
<laughs> หนูชื่ออะไรลูกเอาชื่อเล่น
เมนี่ค่ะ
เมนี่กับใคร เมนี่กับมินนี่เนาะเออเมนี่กับมินนี่นะครับ
ก็ได้มาเป่ากับเราที
นี่ปีนี้เราเรามีมีเด็กแฝดมาด้วยนะครับ
อ่าไหนเป่าก็ให้มา
โชคดีตรงที่เขาหน่วยก้านดีนะครับก็คือหุ่นส่วนทรงเขาไม่เล็กเกินไปนะครับเราก็เลยสามารถเอามาเล่นเครื่องใหญ่ได้สบายๆ คนหนึ่งได้เป่าอันโต้คนหนึ่งได้เป่าเทนเนอร์นะครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาสามสี่
อุ้ยเอาใหม่
สามสี่
มีเลโดเออ
เหมือนเหมือนห่านกัดกับเป็ดอ่ะ อ่าส่วนทีมกองของเรานี่ยังลูกผีลูกคนนะครับนะคุณหมูคิดว่าน่าจะฝึกกองแค่แป๊บเดียวแล้วก็ได้เลยเพราะว่ากองนี่เอาไว้ฝึกที่หลังครับปรากฏว่าสองสัปดาห์แล้วกองยังไม่ถึงไหนเลยนะ นะไอ้ที่ลงคลิปไปนั่นเนี่ยเป็น เพิ่งจะฝึกแค่วันแรกเองนะครับเพิ่งจะจับไม้กองเองที่ลงคลิปไปนั่นนะ นะที่ละแกล้งให้เล่นเพลงชาตินะเด็กยังตีไม่ได้นะยังไม่ได้สอน <laughs> แกล้งเฉยๆนะครับแต่ว่าพอมาฝึกจริงๆก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะเพราะว่าเด็กที่เราสอนมันมันเป็นเด็กเล็กนะครับเด็กป สี่ ป ห้า อย่างเงี้ยเด็กป สี่ ป ห้า ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเราก็เลยต้องฝึกจากพื้นฐานไปเลยนะฝึกการใช้มือซ้ายขวาซ้ายขวามาเรื่อยๆนะครับนะก็เอาว่าเริ่มต้นใหม่หมดเลย นะสรุปว่าปีนี้เราเริ่มต้นใหม่แทบจะแทบจะเริ่มจากศูนย์เลย นะเอาเริ่มจากสองแล้วกันถ้านับหนึ่งถึงร้อยก็เริ่มจากสองนะมีเด็กเก่าอยู่บ้าง นะแต่ว่าเด็กเก่าที่ส่วนใหญ่ก็เกือบทั้งหมดก็ยังไม่เก่งนะครับเนี่ยแค่พอรู้จักเครื่องบ้างแค่นี้เองเฟสสู้สู้เฟสสู้สู้ นี่ดูจากทักษะนิ้วแล้วน่าจะฝึกได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นละเดี๋ยวก็เก่งแล้ว อีกไม่กี่วันหรอก อีกไม่กี่วันก็เล่นพลิ้วแล้ว
อาจจะใช่นะครับครู เบสเขาเล่นเป็นทุกอย่างเลย
เล่นพิวแบบสิบมือเลย
กีตาร์ก็เป็น
ไม่ขี้เกียจมันเองอ่ะเออ
ตอนตอนนั้น
อีกสักพักก็วิ่งไปหาผู้บ่าวแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ว่ากว่าจะกลับบ้านนู้นหกโมงเย็นในแทนที่จะซ้อม ฝึกหาฝึกอะไรบ้างไม่ฝึกกันไปเล่นกับวิ่งเล่นกับผู้บ่าว ไม่ใช่ไปจีบกันนะไปไล่เตะกันโอ้โห เป็นสาวเป็นแซ่ไปไล่เตะผู้บ่าว เดี๋ยวจะตัดนิ้วชี้ทิ้งไง เออเอาเทปกาวแปะไว้
เงา
เป็นไงบ้างน้ำชา ถึงไหนแล้วหล่อน ไม่ถึงไหนเลย <laughs> แล้วก็ลายต่อไปที่จะมาฝึกคีย์บอร์ดก็มัดไหมนะครับมัดไหมมัดไหมน่าจะ พอมี sense อยู่ แต่ขี้เกียจตั้งคีย์บอร์ดนะตั้งตัวเดียวไปก่อน เออเอาให้น้องน้องฝึกไปก่อนให้น้องนำไปก่อนหนึ่งสัปดาห์นะมัดไหมเนาะหนู หนูตามได้สบายสบายอยู่แล้ว หนูเคยเป่าเมโลเดียนมาก่อนใช่ไหม อ่ามัดไหมเคยเป่าเมโลเดียนมาก่อนไม่น่าจะยาก แต่เฟสนี่ไม่เคยนะเฟสอยู่ๆก็มาจับคลาริเนตเลยนะ แล้วก็ครูหมูเองช่วงนี้ก็หลายๆท่านก็สอบถามเข้ามานะครับขอบพระคุณมากๆที่เป็นห่วงกันเรื่องของสุขภาพนะครับนะยังไม่หายนะครับเป็นงูสวัสด์ยังไม่หายตอนนี้ตอนนี้ก็ปวดอยู่ เนาะแต่ว่าอยู่ได้ด้วยยาตอนนี้ถ้าไม่มียากินเนี่ยตายแน่ๆ <laughs> นะได้ยาแรงนะครับแรงถามว่ายานี่แรงขนาดไหน แรงก็คือกินปุ๊บหลับปั๊บอีกไม่เกินห้านาทีหลับนะช่วงนี้ครูหมูจะหลับง่ายนะครับกินยาปุ๊บหลับอีกแป๊บเดียวแหละนั่งแค่แค่ได้นั่งอ่ะหลับหลับจะหลับไปเลยยาแรงมากๆยาแก้ปวดแล้วก็มีหลายๆท่านแนะนำให้ไปเป่าไปหาหมอเป่าอะไรเงี้ยครูหมูก็ยังดื้ออยู่นะครับยังไม่อยากไปหาหมอโบราณนะล่าสุดคุณหมอมือหนึ่งในตำบลมาบยางพรเนี่ยท่านได้แนะนำมาให้ครูหมูได้ ไปเป่าอีกแล้ว <laughs> ขนาดหมอแผนปัจจุบันที่ที่มีคนนับถือมากๆที่มีคนเชื่อมือมากๆก็ยังแนะนำให้คุณหมูไปเป่ากับหมอโบราณซึ่งหมอโบราณท่านนี้ได้ขึ้นทะเบียน ไว้แล้วนะครับก็คือมีความรู้ความสามารถที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนั่นแหละนะครับ แนะนำให้คุณหมูไปเป่าแต่คุณหมูก็ยังไม่ไปอยู่ดีนะครับยังดื้ออยู่ ก็อยากจะลองดูว่าถ้าเกิดไม่เป่ามันจะหายหรือเปล่า นะก็ตอนนี้ก็ยังทรมานอยู่ <laughs> มีหลายๆคนบอกว่าไปเป่าแค่สองสามครั้งก็หายแล้วนะ นะแต่ก็ยังยังลองดูนะครับลองดูว่าถ้ากินยาปกติแล้วมันจะหายหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้มีตำรวจนะมาขอดูกล้องวงจรปิดนะครับก็คือมีเหตุการณ์โจรปล้นทรัพย์น่าจะจี้เราเรียกจี้แต่มันไปคนเดียวที่ตลาดใกล้ๆกันเนี่ยตำรวจก็มาขอดูกูหมูก็เลย ศึกษาวิธีการทำงานของเขาว่าตำรวจเขาทำยังไงก็เป็นสืบฝ่ายหน่วยสืบจาก จังหวัดนะครับ หน่วยสืบจากจังหวัดมามาหลายๆคนอยู่ นะรู้สึกว่าเขาจะเชี่ยวชาญการใช้กล้องวงจรปิดมากแค่เราเปิด นะใส่ password ให้เขาเขาก็จัดการเองเลย <laughs> เหมือนเขาไม่เหมือนเหมือนเขาไม่สนว่ามันคือกล้องยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยมาถึงเขาก็จุ๊บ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 ดูแล้วก็ ไล่เวลาแล้วก็ปั๊บ นะจับโบ๊ะได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับนะก็สรุปว่าก็จับโจรได้นะครับถือว่าได้ช่วยตำรวจไปเนาะแล้วก็เหลืออีกอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาที่มาก่อสร้างรั้วโรงเรียนแล้วเนี่ยนะปรากฏว่าไอ้อะไรไอ้อุปกรณ์เขาหายนะครับนะเหล็กเขาหายไปกระสอบหนึ่งเขาก็ให้คุณหมูช่วยดูกล้องให้อันนี้ยังไม่มีเวลาไปไล่ดูให้นะนะเขาบอกว่ามีคนมาขโมยเหล็กเขาไปกระสอบไปถุงปุ๋ยหนึ่งถุงปุ๋ยถุงใหญ่เลยแหละนะหนักๆอยู่ นะก็เดี๋ยวจะว่างๆจะไปไล่ให้เขาดู เนาะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันประมาณนี้ส่วนงานแตรวงเราไม่มีนะครับว่างยาวไปเลยว่างยาวถึงเดือนกันยายนเลยนะครับมีหลายๆท่านให้คุณหมูถ่ายคลิปครัวอินดี้บ้างอะไรนั่นถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นมันก็เดี๋ยวดูจังหวะดูโอกาสแล้วกันนะครับนะเพราะว่าเราเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างนะครับเพราะว่างานโรงเรียนมันก็เยอะเนาะ งานโรงเรียนงานราชการก็เยอะนะครับนะเราทิ้งไม่ได้นะงานสอนเด็กปกติอะไรเงี้ย นะเราก็ต้องทำทำไปให้เต็มที่แล้วก็มีอาจจะถ่ายคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่บ้างเนาะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกันชมช่วยกันเชียร์ช่วยให้กำลังใจมานะครับ นะวันนี้ก็เอาไปไปประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ